หนึ่งสอง
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาที่ไหนเนี่ย
สถานีรถไฟแห่งราชา
อันนี้สถานีรถไฟชุมทางศรีราชาบอสไม่ใช่สถานีรถไฟอะไรนะ
แห่งราชา
แห่งราชาไม่ใช่สถานีรถไฟแห่งราชา
ตรงนู้น นู่น
นู่นเรามาที่ไหนเนี่ย
คิว เอส วาย
อันนี้รถไฟอะไรอะ
คิว เอสวาย
ดูที่มีกี่ขบวนบอสมานับกันหูยาวเบี้ยไปยันนู่นเลยนะ
ไปถึงที
เห็นไหม
เอ
มันเป็น มันเป็นหัวขบวนรถจักรหมดเลยนะเนี่ย คิว เอส วาย อ่ะ
คิว เอส วาย เยอะกว่า
ใช่ไหมมันเป็นหัวรถจักร
ใช่
คิว เอส วาย ทั้งหมดเลยใช่ไหม
นี่ไปถึงอัสตัม
อะตรงนู้นมีอัสตอมด้วยเหรอ
ใช่
เราไปนับขบวน
หลังสุด
เดี๋ยวเราไปนับขบวน คิว เอส วาย ที่มีกี่ขบวนกันเราไปดูดิเราไปนับกันตั้งแต่คันแรกเลยไปดูไปดูไปดู
คิวเอส
เร็ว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  เร็ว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  รอด้วยรอเขาพี่ด้วย เร็ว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  ชุมทางศรีราชา ไปดูดิไปดูดิ เร็ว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 รอด้วยรอด้วย ดูดินับดิมีกี่มีกี่หัวรถจักรบอส รถจักรมันต่อกันมา
สองสาม
โอ้ยหนึ่งสองสามไปไหม
สี่
สี่เดินไปดูเดินไปเดินเดินเดินค่อยๆเดิน
ห้าหก แปด
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้าแล้วนะเพื่อน
หก แล้วก็เจ็ดแล้วก็แปดแล้วก็เก้า
ๆห้าตรงนี้ห้าตรงนี้ ห้าตรงนี้ ห้าแล้วก็หกตรงตรงเสาไฟ หกเดินไปดูเดินไปดูเร็วๆเดินไปดูเร็ว
เจ็ด
หกหกแล้วหกแล้วมานี่มานี่เร็วบอสมานับ
หกแล้วก็เจ็ด
มานับดิ หัวรถจักร คิว เอส วาย ใช่ไหม
ใช่
มาดูดิมาดูดิ
คิว เอส วาย
หกแล้วนะหกตรงรถไฟนะหกตรงเสา
คิว เอสวายอ่ะ
ใช่
เร็วได้ร้อยยี่สิบ
เร็วได้อะไร
ร้อยยี่สิบ
เร็วได้ร้อยยี่สิบเลยเหรอ โอ้
เร็วได้ร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
มันมันเป็นหัวขบวน มันก็เป็นหัวขบวนรถจักรใหม่มั้งเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมเขาว่าพักจอดพักไว้ที่นี่ก่อนใช่ไหม โอ้ บอสชอบมากเลยใช่ไหม คิว เอส วาย เนี่ย
ใช่
มันแรงไหม
แรงได้
มันแรงได้เท่าไหร่
มี เลขเบอร์ต้อง
แรงได้เท่าไหร่
ห้าสอง ไม่ใช่จะได้ร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
นี่ อันนี้คันนี้ลำนี้ลำที่หกแล้วใช่ไหมหกแล้วก็เจ็ด
แล้วก็แปดแล้วก็เก้าแล้วก็สิบ
แล้วก็แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งโหลพอดีเลยอะขบวนรถไฟอะ ใช่ไหม หนึ่งโหลพอดีเลยโอ้โหเป็นหัวรถจักรทั้งนั้นเลยอะ
ใช่ แล้วไปดู
หัวรถจักรตั้งสิบสองครับหัวรถจักรทั้งตั้งสิบสองอันเลยใช่ไหม
ใช่ คิว เอส ไฟสิบสองคัน
สิบสองคันเลยใช่ไหม โอ้เยอะมากๆเลย
อุ้ยมีอีกสองมีอีกหนึ่งราง
โอ้ยข้างหลังก็มีเหรอ
ใช่
เราข้ามไปดูกันไหมเดี๋ยวเราข้ามไปดูตรงนู้นกันเราไปตรงนู้นก่อนแล้วเราข้ามไปดูกันลูก มาเรามันมีที่ข้ามนะ
อันนี้คือโรงรถจักร
สงสัยเป็นโรงเป็นโรงแบบว่าที่เก็บนะ
ใช่
ที่เก็บหัวรถจักรใช่ไหมของชุมทางศรีราชาใช่ไหม
ใช่
โอเค
ตอนนั้นรถไฟหรืออะไรอ่ะ
ฮะ
ตอนนั้นอ่ะ
เราก็มันน่าจะเป็นรถไฟเรามาสำรวจกันที่สถานีรถไฟศรีราชากันเลยนะเนี่ย
ใช่
ตึนตะเดิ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 น ไปไป ข้ามไปดู
สถานี
ใช่
มีคนอยู่
เราข้ามถนนกันมาอีกแล้วอุ้ยรถไฟมาพอดีเลยบอสหยุดก่อน รถไฟมาพอดีเลย
ถอยหลัง
ถอยหลังถอยหลังขึ้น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 
เร็ว
รถไฟอุ้ย รถไฟอะไรอะบอสไปดูตรงนี้ดูตรงนี้
เอ๊ะ
ไปดูตรงนี้
นี่ไง
อันนี้อันนี้รถไฟอะไร ดูก่อนดูก่อน คิว เอสวาย
เรา
อีกไหม
เออไม่
ใช่ไหมบอสบอส
ไปมา
รถไฟขบวนอะไร คิว เอส วาย มาเหรอ โอ้บอสเห็นขบวนรถไฟ คิว เอส วาย อีกแล้วอะ ฮะ เป็นตู้สินค้า คิว เอส วาย เหรอ ใช่ไหม นี่บอสยืนรอดูตรงนี้มาดูตรงนี้กับพ่อเร็ว ดูตรงนี้กับพ่อเร็ว มันบรรทุกสินค้าใช่ไหม โอ้รถไฟมาพอดีเลยอะบอส เราเห็นรถไฟ
ก็ปิดเลย
บอสเคยเห็นรถไฟบรรทุกสินค้าครั้งแรกใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ มันวิ่งไม่แรงเลยอะ บอสรอด้วยรอด้วยจอดรอตรงนี้ดูตรงนี้ดูตรงนี้ นั่งรอนั่งดูนั่งดู โอ้ เสียงไม่ดังนะ เสียงไม่ค่อยดังใช่ไหม โอ้ยมันดังกุ๊ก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 เลยอ่ะ อุ้ย
วันนั้นเสียงเหมือนสเก็ตบอร์ดเลยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวพ่อเบย์จะใช้คาถาดึงรถไฟเอาไหม
เออดิ
เอาดิเอาไหมเอาไหม
แล้วก็อะไรให้มันหมดก่อน
เฮ้ย ฮะ
ให้มันหมดก่อน
เราไปไกลๆก่อนใช่ไหมแล้วเราค่อยดึงกันมานะบอสดึงเอาบอสดึงหรือพ่อดึง
โอ๊ยกับพ่อ
เอาบอสดึงคนเดียวก็พอแล้วมั้งมีแรงเปล่า
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
มีแรงเปล่ามีแรงดึงเปล่า
นี่
พ่อเบียร์ว่ารถไฟเหมือนรถไฟจะจอดเลยอ่ะ เหมือนรถไฟมันจะจอดเลยนะบอสมันจอดไหมอ่ะ
เหมือนจะจอด
ใช่ไหม เหมือนจะจอดเลยอ่ะ
นี่ไงเสียงเบรก
เบรกไหม เฮ้ยมันจอดจริงๆด้วยอ่ะบอส จอดไหม บอสว่ามันจอดไหม
เหมือนจะจอด
เหมือนจะจอดเลย
เหมือนจะถอดขบวนอ่ะ
ฮะ
เหมือนจะถอดขบวน
ถอดขบวนไปไหนอ่ะ โอ
มันไม่เบ้รกมันไม่จอด
จอดหรือเปล่าเหอะ
ไม่
โอ้แต่มันช้านะหรือว่าเราดึงบอสดึงดิดึงให้มันหยุดเร็วดึงดึงบอสดึงเร็วดึง
ดูกันว่าจอดหรือไม่จอด
บอสดึงจนหยุดเลยอ่ะ โอ้ บอสดึงรถไฟจนหยุดเลยอ่ะ ใช่ไหม โอ้โห
ตอนนู้นก็เปิดที่กัน
อะไรอ่ะแต่นู้นเขาเปิดที่กั้นสิบอสได้ได้มีรถวิ่งได้ไง โอ้เรามาดูรถไฟเห็นขบวนรถตู้รถไฟครั้งแรกใช่ไหม
มีสามมี
ขบวนอันนี้มันเป็นอะไรนะตู้อะไรนะ
คิว เอส วาย
คุยว่าบรรทุกอะไรมา เป็นตู้บรรทุกสินค้าใช่ไหม
ใช่เป็นเป็นตู้คอนเทนเนอร์
เป็นตู้คอนเทนเนอร์เหรอ
ใช่
บรรทุกสินค้า
ใช่
โอเคเราไปดูฝั่งนู้นไหม
เอาดิ
เราต้องไปทางนี้ลงทางไหนได้
นี่
ลงทางไหน ไปเร็วไปเร็วไปไหมไปไหม พึบพึบพึบ มีรถไฟมาไหม ไม่มีไปเร็วไปเร็ว
ขบวนนู้นน่าจะเสีย
นี่มันเดินมาเดินมาทางนี้เอาไปทางนี้เลยไปทางนี้เลย
ขบวนนู้นน่าจะเสีย
ไปเลยไปเลย ไม่เสียหรอกมาทางนี้ลงเลยลงเลย
คิว เอส
คิวกลัวเหรอ อันนี้เดินไปดูไหมเนี่ยจะเดินไปดู คิว เอส วาย ตรงนู้นไหม ฮึบ ฮึบ บอสไม่ไปใช่ไหม กลัวเหรอกลัวก็ไม่ต้องไป ไปหาแม่เลยแม่ยืนรออยู่เหงาแล้ว เร็ว แม่เหงาแล้วล่ะ ฮึบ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  ฮึบ โอ้ยมันจะไปยังอ่ะบอส คิว เอส วาย อ่ะ มันจะไปยัง
ตู้คอนเทนเนอร์
ฮะ
ตู้คอนเทนเนอร์
ใช่ตู้คอนเทนเนอร์จะไปยัง
รอก่อน
รอรอนไปเหรอพ่อเบลว่ามันจอดนานแน่ๆเลยอ่ะ ครับบอส พ่อเบลว่ามันจอดนานแน่ๆเลยนะ นานไหมบอสว่านานไหม
บอรู้แล้วบอรู้วิธีว่าจะไปดูคันไหน
ไปดูคันไหน
ดูคันอื่น
ไปดิ
ไม่ต้อง คิว เอส วาย
เราจะไปดูอะไรอีกอ่ะ
ไปดูอีกอีกตู้หนึ่ง
ดูตู้นี่เดินไปทางนี้ก็ได้เดินไปทางนี้ก่อน
ไม่เอา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
หนูกลัวตู้สินค้าบีบแต่ใส่อะ
<laughs> เราไปข้างหลังนี่เราไม่ต้องไปข้างหน้า นี่เอา บอสไหนอันนี้ตู้รถไฟอะไรอ่ะ
คอนเทนเนอร์
เนี่ยเนี่ยรถไฟ คิว เอส วาย เยอะไหม
เยอะมาก
เยอะมากเลยเหรอ
ไปดูอีกรางหนึ่งไหม
รถไฟ คิว เอส วาย เยอะมากๆเลย
นี่ไงตู้คอนเทนเนอร์ทีวี
ใช่ไหมเขามาทำเขาลงซื้อมามาซื้อของกินมั้ง เขาคงหิวมั้ง ใช่ไหม
มีเสียงเครื่องด้วย
ฮะ
คอนเทนเนอร์เป็นแบบ H L S N R I N D
อ๋อ
มีหลายสีเลยอะตู้คอนเทนเนอร์อะ
ใช่ไหมมีหลายมีหลายขบวนเลยใช่ไหม
มีหลายสีด้วย
ใช่มาเยอะเลย QSY ไป
ไปไหน
เราไปที่พักกันได้แล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรล่ะ
นี่ไงตู้คอนเทนเนอร์
เราไม่เข้าไปใกล้นะเดี๋ยวรถไฟเขาออกไปเราไม่รู้นะ โอเคไหม ไป อ่ะสำหรับอะไร
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆติดตามและเป็นกำลังใจให้บอสด้วยนะครับ บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้บอสซ่าพาสนุกก็ขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้บอสซ่าพาสนุกด้วยนะครับบ๊ายบาย